<laughs> น้องเนานะคะ 네, 제가 사실 넝나오라는 별명을 되게 좋아하거든요.
คือจะบอกว่าวินเทอร์ชอบชื่อเล่นน้องหนาวมากเลยนะคะ
이렇게 귀여운 별명을 지어주신 우리 태국 마이분들을 실제로 이렇게 콘서트에서 보고 싶었는데
ก็คือหวังว่าจะได้เจอไมค์ชาวไทยที่ตั้งชื่อเล่นน่ารักน่ารักให้น้องหนาวอะค่ะ
이렇게 콘서트에서 소중한 시간 내주셔서 너무너무 고맙고 정말 이 태국 마이들의 뜨거운 열기를 맛본 것 같아요.
ก็คือขอบคุณทุกคนที่มาในงานของเราในวันนี้นะคะ แล้วก็จะบอกว่า energy ของทุกคนนี่คือสุดยอดไปเลยนะคะ
태국이 더운 이유가 우리 마이들 때문인가 봐요.
คืออากาศประเทศไทยมันร้อนเพราะว่า energy ของไมค์ชาวไทยทุกคนใช่ไหมคะ
네, 오늘 마지막까지 즐겨주셔서 너무너무 감사하고 저희도 너무 행복했습니다.
ขอบคุณทุกคนที่สนุกกันเต็มที่แบบนี้นะคะ พวกเราก็มีความสุขมากเหมือนกันนะคะ
방콕 마이 쑥얍!
방콕마이 너무너무너무 감사합니다. 저희가 오늘 처음으로 태국에서 이렇게 콘서트를 했는데
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้เล่นคอนเสิร์ตในประเทศไทยแบบนี้ใช่ไหมคะ
너무 너무 큰 웰컴을 주셔서 너무 즐겁게 콘서트를 하고 가는 것 같은데요.
ขอบคุณทุกคนที่ต้อนรับพวกเราอบอุ่นแบบนี้นะคะ พวกเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ
사실 TMI를 하나 말하자면 저희가 4명 다 태국을 엄청 좋아하거든요.
คืออยากจะเล่าเรื่อง TMI นิดนึงนะคะ คือพวกเราสี่คนเนี่ยรักประเทศไทยมากๆเลยนะคะ
음식도 너무 좋아하고 그리고 여러분의 열기가 역시 정말 남달라요.
คือจะบอกว่าอาหารไทยก็คืออร่อยมากๆ แล้วก็คือ energy ของแฟนๆชาวไทยนี่คือสุดยอดเลยนะคะ
그래서 내일도 이 열기 그대로 가져가서 더 재밌게 놀아봅시다.
พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องปล่อย energy เต็มที่แล้วก็สนุกกันเต็มที่เลยนะคะ
마이타이 ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ.
마지막 곡 들려드리겠습니다.
การเข้าสู่เพลงสุดท้ายนะคะ
같이 따라 불러주세요.
ร้องพร้อมๆกันนะคะ
I see.